น ต่อไปดูนะ มาได้ทิศทางคืออะไรมา AB ใช่ไหม AB มีขนาดเท่าไหร่
เวกเตอร์ U
กูรู้แล้วเวกเตอร์ U AB มีขนาดเท่าไหร่นะ2หน่วยใช่หรือเปล่า หนึ่งมันให้หาอะไร1/2เวกเตอร์
เวกเตอร์ U
ตัวสเกลาคืออะไร
1/2
สเกลาคือ1/2สเกลามีกี่แบบ
3
ถ้าสเกลาเป็น0สเกลาน้อยกว่ามากกว่า0แล้วก็สเกลาทำไม
น้อยกว่าศูนย์
น้อยกว่า 0ถ้าสเกลาเป็น0ผลออกมาเป็นอะไร
เป็นศูนย์
ถ้าสเกลา มากกว่า0ทิศทางเดิมไหม ถ้าสเกลาน้อยกว่า0ทิศทางตรงกัน ของเราดูสเกลาคืออะไร คืออะไร
1/2
สเกลาเป็นบวกหรือเป็นลบ
เป็นบวก
แน่นอนทิศทางเดิมไหม ลุยเลยมาครับ1/2คือเวกเตอร์ u นะเวกเตอร์ u ครับ1/2คือเวกเตอร์ u เห็นไหมครับ ตัวสเกลาเป็นอะไรนะ ตัวสเกลาเป็น เพราะฉะนั้นก็ a เนี่ยเท่ากับ1/2มันมากกว่าอะไรนะ
ศูนย์
มากกว่า0ใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้น เวกเตอร์ u ที่ได้ จะทำไมจะมีทิศทางทำไมนักเรียน
ทิศทางเดียวกัน
ทิศทางเดียวกับอะไรนะ เดียวกับเวกเตอร์อะไรครับเวกเตอร์ u แต่นี้มาดูขนาดมัน เพราะฉะนั้นอะไรนะ เพราะฉะนั้นอะไรครับขนาดของอะไรของตัวสเกลา คูณกับอะไรครับเวกเตอร์ u เวกเตอร์ u คืออะไร เวกเตอร์ u คืออะไร
สอง
2คือ2เท่ากับ ขนาดของตัวสเกลาคูณกับขนาดของเวกเตอร์ก็เท่ากับเท่าไหร่1/2คูณกับอะไร2ใช่หรือเปล่าใช่ตัดได้ไหม
ได้
ได้ ตัดเหลืออะไร
หนึ่ง
เหลือ1เพราะใช้ขนาดคือเท่าไหร่
หนึ่ง
1ทิศทางเดียวกันไหม
เดียวกัน
เพราะฉะนั้นก็ดังรูป ครับเราก็กะเอา โอเคครับก็ได้อะไรครับ1/2อะไรนะ2เวกเตอร์อะไรครับเวกเตอร์ u โอเคมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่นะ1หน่วยโอเคได้แล้ว ได้ไหมครับ ได้ไหม ได้ อันนี้ดูข้อ2ข้อ2ครับตัวสเกลาเป็นอะไร
เป็น3/2
สเกลาคือ ข้อแรกเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ทำก่อนข้อแรก
อาจารย์บาง
ครับ ตัวสเกลา นะเล่นดู สเกลามี3ตัว มีสเกลาคือถ้ามันเป็น0หรือมันมากกว่า หรือมันน้อยกว่า นะถ้ามากกว่าตัวสเกลา มากกว่า0ทิศทางเดิม แต่ถ้าน้อยกว่าทิศทางตรงกัน
5
ดูข้อ2 2ครับ ข้อ2เนาะกูไม่เอาข้อ2กูเอาข้อ4ได้ไหม
ได้
กูดูข้อ4ข้อ4ครับเลยสเกลาติดลบ ดูข้อ4ว่าไง ลบ3ส่วน4เวกเตอร์ u ใช่หรือเปล่าตัวสเกลาคืออะไร a เท่ากับเท่าไหร่นะ ลบ3ส่วน4มาทำไม
สี่
มันน้อยกว่าอะไร
น้อยกว่าศูนย์
น้อยกว่า 0จึงทำให้อะไรนะ ทิศทาง จึงทำให้มี ทิศทางทำไมนะ
ตรงกัน
ตรงข้ามกับอะไรครับ ตรงข้ามกับ เวกเตอร์อะไร เวกเตอร์ u แต่นี้มาดูขนาดมาตามบทนิยามดูขนาดของ ตัวสเกลา คูณกับ เวกเตอร์ u ก็แยกขนาดของตัวสเกลา ตัวสเกลานะเรียนตัวสเกลา คูณกับอะไร ขนาดของเวกเตอร์ u ถอดค่าสมมุติออกมาเป็นอะไรครับ เป็น ค่าสมบูรณ์ของลบ3ส่วน4ถอดมาแล้วได้
3 ส่วน 4
3ส่วน4เพราะว่าเวลาเราถอดค่าสมบูรณ์แล้วต้องเป็นอะไรเสมอ
บวก
บวกเสมอ ถอดค่าสมบูรณ์ของ2คือ อะไร2ตัดเหลืออะไร3ส่วน2เพราะฉะนั้นขนาดมันคือเท่าไหร่3ส่วน2ใช่หรือเปล่าเราก็กาเอาเราก็ดังรูปครับกาวตัวของมันขนาดมันคือเท่าไหร่นะ ตัวของมันขนาดคืออะไร คือ2ใช่หรือเปล่าเราก็กาวนักเรียนแล้วก็เขียนเอากาว ผมเขียนกาวนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะได้ อันนี้คือ เท่าไหร่ โอ้ต้องมีทิศทางตรงกันข้ามเนาะคือลบ3ส่วน4เวกเตอร์ u เห็นไหม เห็นไหมครับ ได้แล้วขนาด ต่อไป ข้อ2 3 5ลองเอง2 3 5ให้เรียนลองทำเองดู ถามก่อนข้อ3ข้อ2ตัวสเกลาคืออะไร
3 ส่วน 2
3 ส่วน2มากกว่า0มากกว่า0ไหม
มากกว่า
มากกว่า0ทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ u ไหมครับ
เดียวกัน
เดียวกันข้อ2ตัวสเกลาร์คืออะไร
สอง
2ทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ u ไหม
ทิศทางเดียวกัน
ทิศทางเดียวกันข้อ5ตัวสเกลาร์คืออะไร
ลบ
ลบอะไร
ลบ
ลบ1เพราะฉะนั้นทิศทาง
ตรงกันข้าม
ตรงกันข้ามอ้าวลุยส่วนตัวขนาดจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับตัวสเกลาร์ตอนนี้เราได้ทิศทางแล้วนะอ้าวลุยครับ ในข้อละ1นาที